ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องป่ายทุกๆคนนะครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็มายามบ่วงหนูนะครับผมเปิดกล้องบ่ทันนะครับมาผู้เดียวกะ เห็นนะครับตัวบักเอฟเลยพี่น้องนะครับผมนี่ หนูนะครับตัวบักเอฟเลยนะครับ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับเดี๋ยวมันสิหลุดนะครับผม ไปเฮ้าพี่น้อง ไปยามบ่วงหนูกันครับ มีหลังหนึ่ง อยู่คือเก่า เห็นยังปะ ปล่อยพี่น้องไป อันนี้ลวดอันนี้งัวเพิ่นนี่ครับ เพิ่นล้อมวัวนะครับผม นี่หลังหนึ่ง นี่หลังหนึ่งนะครับผม อยู่คือเก่า นี่หลังหนึ่ง ก็อยู่คือเก่านะครับพี่น้อง ไปเฮานะครับ ยามไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องไป มาลุ่นไปน้ำกันนะครับ ไปพี่น้องไป หลังนี้ก็อยู่คือเก่า นี่เป็นยังไง หลังนี้ก็อยู่คือเก่านะครับพี่น้อง อันนี้ดิเป็นยังไงนี่ หลังนี้ อยู่คือเก่าพี่น้อง นะครับ ไปพี่น้องครับ รับชมกันนะครับลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆนะครับผม มาพี่น้อง ยามบ่วงไปน้ำกันนะครับผมมาลุ้นไปน้ำกันเฮา หลังหนึ่งอยู่นี่ เป็นจังได คือเก่านะครับ คือเก่า ยามกลับน้ำได้บานนี่ ใส่กับดักไว้นี่ กับดักกะอยู่คือเก่านะครับกับดัก ใส่กับดักไว้พร้อม มันสิมานตั้งแต่ หลังแรกเท่านั้นบ่ หลังอื่นมันก็สิบ่มานบ่ สิมานแต่หลังแรกเว้ย โอ้ลมวีวีเลยพี่น้องเย็นดีขนาด พุ่นน่ะเบิ่งใบหญ้าที่ละพุ่น อยู่คือเก่า เบิ่ง เบิ่ง โอ้ยหมื่นพี่น้อง โอ้แต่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  หมื่นหยาค่า โอ้หมื่นหยาค่าพี่น้องเลย นี่นะครับลักบวง อยู่คือเก่านะครับผม